สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นวันที่ ตัวละครใหม่อย่าง Genos UR บวกเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งจากคลิปที่แล้วที่ผมลงไปก็ประมาณต้นเดือนที่แล้วนะครับ ที่ผมสุ่ม เกโลเกโล UR นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครคอใหม่ในคลิปนั้น ผม ก็ได้ตัดสินใจว่า Genos เนี่ย ถ้าไม่มี ก็ได้ <laughs> หรือจะมีก็ได้นะครับ ซึ่ง ถ้าไม่มีเนี่ย มันก็จะเล่นในคอกิโลเนี่ยลำบากหน่อยนะครับ คือมันจะ สู้กันยาวเป็นถึง 10 turn นะครับ แต่ถ้าเราเอา Genos เข้ามาเนี่ย มันก็อาจจะ ทำให้เรามีความหวังที่จะปิดเกมได้เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทรัพยากรตอนนี้ก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมมีตั๋วดำอยู่ที่เท่าไหร่นะ518 ใบ เดี๋ยวจะมา ขอลองสุ่มแพ็ค ก่อนจะสุ่มแพ็คอันนั้นเดี๋ยวเราดูเช็คตารางกิจกรรมก่อนนะครับ ซึ่งก็จะมี กิจกรรมแลกรางวัลตรงนี้นะครับ ซึ่ง มันจะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นฐานนะครับ พวกฐานล้ำค่าอะไรเนี่ย ผมก็ได้แลกไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ แต่มันก็จะมีพวกที่ใช้เพชรแลกด้วยนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นโซนฐาน แล้วก็มีโซนวัสดุ โซนวัสดุเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบแปลนเนี่ย แบบแปลนเซตต่างๆเนี่ย เอามาแลกเป็นเศษ นะ เอามาแลกเป็นเศษแบบแปลนได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีอันนึงนะครับ คือโซเนี่ย โซปลุกตื่นเนี่ย คือเศษม่วงนะครับ เศษม่วงเนี่ยเอามาแลกเป็น เศษ UR ธรรมดาได้ตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นอะไรนะอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตอบแทนเวอร์ชั่นพิเศษ อันนี้คือ เข้าร่วมอัญเชิญปลุกตื่น อัญเชิญปลุกตื่นเนี่ย ในความคิดของผมนะ คือ ตัวดำนั่นแหละตัวดำ มันจะมีรางวัลเป็นตรงนี้คือแฟต UR แล้วก็ซุยริว UR นะครับ ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่าใน meta เนี่ยมันเล่นไม่ได้แล้วแหละ แต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ผมก็ไม่แนะนำอยู่ดีว่ะ คือ ถ้าเราจะทำนะ แต่ว่าทำก็ทำได้แหละ ถ้ามีหินน่ะ หินพวกเนี้ย ถ้ามีนะก็สามารถทำได้นะครับ แต่ใน ส่วนตัวผมอะผมคิดว่าไม่คุ้มนะครับ มันเล่นไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาซื้อเป็นอันนี้ก่อนเลย ลงชื่อสุดคุ้มอันนี้แพ็คนี้นะครับ839อันนี้คุ้มผมซื้อไปเลย ตอนนี้มีอยู่ที่ 2,300 นะครับแล้วก็วันที่1รับมาอีก10ใบ แล้วเรามาลุ้น แพ็ค รายวันกัน ปึ๊บ มันดวงดีอย่างนี้แหละ แล้วก็มาแพ็ค step แรกครับ หรือว่าเราจะยังไม่เอา step แรกดีวะ step แรกจัดไป เรียบร้อย เรียบร้อย step แรกผมพอก่อน <coughs> อัญเชิญ UR Genos UR นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะมีตัวดำอยู่ที่540ใบนะครับ แล้วเรามีเดี๋ยวของดองผมขอดูก่อนนะครับของดองของดองของดอง เรามีอัน นี้อยู่3นะครับ ซึ่ง ตอบแทนจำกัดเวลาเนี่ย มันจะ คุ้มๆเลยนะมันจะมีอันนี้นะครับ ของแทนใจเนี่ยคือ เศษหินปลุก เรียกว่าอะไรนะหิน ปลุกตื่นพิเศษอันเนี้ยผมจะเรียกมันประมาณนี้แล้วกันแต่มันชื่อว่า ของแทนใจฮีโร่ตรงนี้ของแทนใจหินของแทนใจผมจะเรียกมันว่าอย่างนี้แล้วกันนะ300ใบ เรามาดูกัน10ใบแรกครับ ข้ามเลยนะตรงนี้ พื้นวิดพื้น ฉันไม่ได้เป็นตัวไร้ประโยชน์ ตัวไหนวะ ฉันไม่ได้เป็นตัวไร้ประโยชน์ที่จะโดนของสิ่งนั้นตีเอาได้ อ๋อแมลงสาบ มันเอาเข้ามาแล้วเหรอเนี่ย ปลด มันก็ดีนะตรงนี้เดี๋ยว ตัวละครตัวใหม่ครับผมแมลงสาบนะครับ เดี๋ยวผมขอดูรางวัลก่อน รางวัลในตัวดำครั้งนี้นะครับมันมี อ๋อมันเอาแมลงสาบเข้ามาแล้วนะครับก็มีพี่หมีตัวนี้นะครับ ฮามุคุจิแล้วก็เป็นผีเสื้อ XD ผีเสื้อ XD เนี่ย ID ผมยังไม่มีนะตอนนี้ผมได้แมลงสาบมาแล้วแล้วก็เป็น ฮามุคิจิแล้วก็เป็นผีเสื้อ XD ผมเหลือ2ตัวนี้นะครับใน ตัวละครระดับ SR เนี่ย ไปต่อครับลุ้นว่าเราจะได้ไหม ตัวละคร ตัวใหม่ ก็ดีนะมันเอาพวกนี้เข้ามา20ใบผ่านไปครับ30ใบ 30 ใบ ที่นี่เราถูกอยู่ 40 ใบครับ มันจะมาไหม มันจะมาไหมเอ่ย ไม่มาเลยว่ะ แล้วก็วิดพื้นนานด้วยนะครับ รอบนี้ อ่ะ 50 ใบครับผม ออกมาไหมเอ่ย ออกมาไหมเอ่ย วันนี้เป็นตาของพวกเราออกล่าเธอแล้ว ตัวไหนเอ่ย โอ้อันนี้ผมก็ยังไม่มีเหรอ อ๋อ เดดกาโตลิงกุ โอเคครับ เราได้ตัวละครใหม่มาอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้เราสุ่มไป 50 ใบแล้ว ไปต่อไปที่ 60 ตามล่าตัวละคร SR ที่เรายังไม่มีกัน ได้เป็นหินพัฒนาฮีโร่นะครับ ใบที่ มาแล้วครับผม เป็นหินแทนใจ หินแทนใจ ไปต่อครับ นี่น่าจะ 80 ใบนะ ไปต่อครับผม ฉันในวันนี้เทียบกับเมื่อวานไม่ได้ อันนี้ จีนอต SSR ผมว่าร่างนี้มันน่าจะเป็นร่างที่แข็งแกร่งกว่าร่าง UR นะ ถ้าเทียบตามอนิเมะนะครับ ว่าอนิเมะในเกมเนี่ยมันเอาตัวอนิเมะซีซั่น1มา แต่ก็โอเคแหละ มันลอยได้อันนี้ได้เป็นหินปลุกตื่นมาอีกนะครับ คือ 110 ใบแล้วนะครับไอหินปลุกไม่ใช่หินปลุกตื่นหินพัฒนาไปต่อผมว่ามีลุ้นที่เราจะจบถึง 300 ใบเนี่ย แต่ผมไม่อยากจบถึงขนาดนั้นมา ผมอยากจะจบแค่ 240 ใบพอ ได้ตัวละครใหม่ครับผม พี่หมีครับ พี่หมีมาแล้วครับ แต่อันนี้มันเหมือนไม่มีคำพูดขึ้นมาหรือเปล่า หรือว่าผมกดไวไปเมื่อกี้ พี่หมีครับ แล้วก็โอ้ได้หินมาอีกครับผม ก็ต่อไปครับ พี่หมีมาอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ผมจะยังขาดแค่ผีเสื้อ XD นะครับ ซึ่งมันไม่มาเลย อันนี้ โอ้โห ผมว่านะ ผมมีแววที่จะจบ มาแล้ว เพิ่งได้นะครับ เราสุ่มไปเท่าไหร่เนี่ย เรามี 540 อันนี้ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อน ตอนนี้นะครับ เราสุ่มไปที่ 160 ครั้ง 160 ครั้งนะครับ เราไปลุยกันต่อเลย เผื่อเราจะมีโอกาสปิด เราต้องการแค่หินปลุกตื่นเนี่ย อีกลูกหนึ่งนะครับ 207 เอ้ย 170 ใบ 180ครับผม รอบนี้ เราจะดวงดีไหมนะ มาเบิ้ลครับ ฉันในวันนี้เทียบกับเมื่อวานไม่ได้เลย ไปต่อ จีน็อต เท่าไหร่กว่า180แล้วใช่ไหม190ครับ รอบนี้ ผมอยากได้ผีเสื้อดีว่ะ มันมีเลทมาแล้วนะ แต่ว่ามัน 200ใบครับผม 200ใบผ่านครับตอนนี้ 210ครับ รอบนี้มาไหมเอ้ย 2คม ช็อตดาบช็อตโลก 2คมช็อตดาบช็อตโลก ไอ้นี่ผีเสื้อดีไหม อ้าวไม่ใช่เหรอ ไอ้นี่เหรอ เกนจิ เกนจิผมก็ยังไม่มีเลย โอ้ผมขาดเยอะจังเลยวะ ใน ID หลักนะ ID หลักผมตัว SR เนี่ยยังขาดอยู่เยอะเลย ผมนึกว่าขาดแค่2ตัวไม่ใช่ โอเค ไปต่อที่รอบที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย 220 มั้ง ผีเสื้อดี น่าจะเหลือแค่ตัวเดียว มาไม่เห็นแม่งลุ้นกว่าหินปลุกตื่นแล้วตอนนี้ 230 ครับ ไม่มานะ 240 จบ ให้จบรอบนี้เถอะ ให้จบรอบนี้เถอะ มาเถอะ ไม่มาว่ะ ไปที่ 250 ครับ ไม่มา ไม่มาว่ะทุกคน เราสามารถเริ่มสังหารได้แล้ว อันนี้น่าจะด้วง
俺はお前らの求めた新人類。
260ครับ รอบนี้ มาไม่เอ่ย มาไม่เอ่ย มาเหอะ ผมไม่อยากเปลืองกว่านี้ละ ไม่มาว่ะ 270 ครับ เป็นแมลงสาบ โอ้ย ไม่มาแล้วอ่ะทุกคน มันได้แค่หินนี่มา ใช่ไหม เราจัดไปที่ 270 แล้วใช่ไหมตอนเนี้ย การันตีแน่นอนครับผมว่านะ การันตีแน่เลยเนี่ย โอ้โห อีก30 รอบ ไปต่อ 30 ก็ 300 ก็ 300 ป่ะ 280 ครับ รอบนี้ ไม่มาว่ะ ไปต่อครับ 290 300 การันตีครับผม ตอนนี้เราจะขึ้นพาร์ท2ได้นะครับ ในโลนี้ ไม่มาเลยครับผม โอ้โห เราโดนการันตีนะครับ รอบนี้นะครับ คือ เอากูเจ็บเกิน รับมา ผมมีตอนนี้มีอยู่6แล้วนะครับ เป็น หินแทนใจเนี่ยมี6แล้วก็ มีจีนอสเนี่ย หินปลุกตื่นเนี่ยครบ อันนี้นะมีเกินอยู่แล้ว11เลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปปลุกตื่นกันก่อนเลย ปลุกตื่นตรงนี้ part 1อ่ะวืบวืบวืบสวยเลยตรงนี้ ชึบมา โอเค Genos UR Plus แล้วก็ไปสู่นะครับตรงนี้อ่ะ ตอนนี้พลังเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่19ล้านนะ เดี๋ยวผม ไปทำเอ้า ไปสู่ เดี๋ยวผมไปปลุกตื่นเป็นขึ้นเป็น part 2เลยแล้วกันตรงนี้ part 1 part 1มันคืออะไรวะผมยังไม่ได้ดูเลยนะ part 1เนี่ย เมื่อเริ่มสนามจะได้รับ 30% ลด damage กดดันและ 30% เพิ่ม damage กดดันให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมนะครับตรงนี้อ่ะ ซึ่ง ลด damage กดดันเนี่ยเมื่อพลังโจมตีสูงกว่า จะลด damage เพิ่มเป็น 1.5 เท่าอ่ะ ส่วนเพิ่ม damage กดดันเนี่ยเมื่อพลังโจมตีสูงกว่าเป้าหมายจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นอีก 1.5 เท่าอ่ะ ส่วน part 2เนี่ยจะได้รับเป็น 40% อ่ะเพิ่มมาแค่ 10% นะครับแล้วก็ จาก พลังโจมตีสูงกว่าจาก 1.5 จะเป็น 1.7 อ่ะตรงนี้ มันไม่ต่างกันเยอะนะสำหรับผมนะ อ่ะขึ้นเป็น part 2 part 2แล้วตรงนี้อัตราเติบโตนะครับซึ่งอัตราเติบโตเนี่ย มัน ใช้เท่าไหร่วะเนี่ยอันนี้เติบโตขั้นหนึ่งเนี่ยใช้2หินแทนใจนะครับคือ จาก เพิ่มพลังโจมตีอัตราเติบโตของพลังโจมตีเนี่ย130เป็น140แล้วก็ป้องกันก็130เป็น140อัตราเติบโต HP ก็130เป็น140ความเร็วก็100เป็น105อ่ะตีบวกไปเลย อันนี้ขั้นที่1นะครับ แล้วก็ ขั้นที่2เนี่ยใช้3นะ ปึ๊บ เป็น150ขั้นที่3นี่ใช้4ผม ยังไม่แน่ใจว่าผมจะไปต่อให้มันสุดไหมนะเพราะว่าตอนนี้ผมขาดอีก3ใช่ไหม ขาดอีก3เดี๋ยว ใน ผมจำได้ว่ามันอันนี้รับมาก่อน มันหน้าไหนวะที่มันให้แลก เดี๋ยวมารับของมันตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับคือเราอัญเชิญตัวดำเนี่ยแต่เราก็จะได้อันนี้มาด้วยนะแต่ว่า ถึง130มันจะได้อาวุธคือผม ได้ครบแล้วอ่ะผมไม่เอาแล้วนะครับตรงนี้อ่ะ แล้วอันนี้ส่วนปลุกตื่นอ่ะอันนี้นะครับ อันนี้มันจะให้เราแลกได้3ครั้งคือ มันจะให้เราเลือก หินปลุกตื่นเนี่ย2เม็ดนะครับแล้วก็มาแลกเป็น หินแทนใจอ่ะผมจะเอานี่เลยผมไม่ใช้นะตรงนี้ ตัวไหนกูวะ อันนี้ไปฟินิกเพราะว่าฟินิกผม part ไหนไม่รู้ว่ะ ปึ๊บแลกมาหนึ่ง หลังจากใช้หินปลุกตื่นแล้วจะยกเลิกไม่ได้ยืนยันที่จะแลกหรือไม่ยืนยันครับ บาคุซันยังไม่ได้ปลุกตื่นต้องการหากใช้หินปลุกตื่นหรือไม่ ใช้เพราะว่าบาคุซันผม ไม่ใช้อยู่แล้วแล้วก็ ของดองผมเนี่ย อันนี้ผมมีอันนี้นะครับ อันนี้คือสุดขีด เอ๊ะ อันนี้ไปเลย ผมจะเอาไว้แลก <coughs> หรือว่ายังก่อนดีวะ อันนี้ เราเหลือหินพวกนี้ใช่ไหม อะตอมิกเรายังไม่ทำกาโร่เราทำไปแล้ว ซิลเวอร์แฟงเราทำไปหรือยังวะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวใช้เท่าที่มีไปก่อนนะครับ มันอยู่ตรงไหนวะแผนพัฒนา แผนจำกัดเวลา แลก อันนี้ เอาเด็กไปก่อนแล้วก็นี่ไป เลือกแลกไปเลย2แล้วก็อันนี้ แฟตไม่เอาโซนิก แฟต1แล้วก็เอาไหนอีกวะ เป็นกาโร่แล้วกันนะกาโร่ผม สังเวยไปครบนะครับ3อัน ก็แลกหมดแล้วผมไม่แน่ใจนะว่าเดือนถัดๆไปเนี่ยมันจะมีมาให้แลกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจก็สำหรับใครที่พอจะทราบข้อมูลตรงนี้คอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าเดือนถัดๆไปเนี่ยมันจะมีมาให้เราแลกหรือเปล่านะครับตรงนี้ แล้ว มาดูที่ Genos ของเรากัน Genos อัดไปเลยน่าจะได้ถึง4ดาวนะตรงนี้เพิ่มมาตะคริ ทีแรกผมว่าจะไม่เอาใช่ไหมแต่ <laughs> อย่างว่าแหละ มัน ลูกรักGenos เนี่ย เพราะว่ารับเศษมา ปึ๊บปลุกตื่นอันนี้ยังนะครับ แล้วก็อันนี้ เพิ่ม อัตราเติบโต เราให้มันเป็น60เลย ทีหลังดีกว่าโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว ผมขอตัวไปปั้นก่อนแล้วผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับก็เราติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม